สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการขึ้นลายตารางแบบนี้นะคะ pattern นี้นะคะ 1 ช่องเนี่ยเราจะใช้ 3 stitch นะคะ ก็คือ 1 2 3 นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆถักโซ่ได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนับจำนวนโซ่นะคะ แล้วก็ให้จำนวนโซ่นั้นน่ะหารด้วย 3 ลงตัวนะคะ อย่างตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆอยากได้ความยาวชิ้นงานประมาณ 7 เซนนะคะ เพื่อนๆก็ให้วัดอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็ถักโซ่ให้ได้ 7 เซนนะคะ พอได้ 7 เซนตามที่ต้องการแล้วเนี่ย ให้เพื่อนๆนับจำนวนโซ่ทั้งหมดว่า 7 เซนที่เราต้องการเนี่ยถักทั้งหมดกี่โซ่ และก็เอาจำนวนโซ่เนี่ยหารด้วย 3 ให้ลงตัว ไม่ว่าจะบวกโซ่เพิ่มหรือลดโซ่เพิ่มก็ได้แล้วแต่ความยาวที่เพื่อนๆต้องการนะคะ พอเราได้จำนวนโซ่ที่หารด้วย 3 ลงตัว ขอให้เพื่อนๆถักเพิ่มอีก 1 โซ่นะคะ เพื่อให้จบแถวนี้นะคะ เพราะว่าจะได้ขึ้นสำหรับ turning chain ได้อีกนะคะ ตรงนี้ แล้วสำหรับ turning chain เนี่ยสำหรับถ้าเกิดถัก double crochet นะคะ ให้เพื่อนๆขึ้นทั้งหมด 3 โซ่นะคะ ตรงนี้ให้เป็น double crochet หรือเพื่อนๆบางคนอาจจะถัก 2 โซ่ก็ได้แล้วแต่นะคะ ตรงนี้เป็น turning chain เป็นสำหรับเป็นการถักโซ่สำหรับที่จะเปลี่ยนขึ้นแถวใหม่ แล้วก็สำหรับช่องที่เป็นทำเป็นช่องเนี่ยให้ถักเพิ่มอีก 2 โซ่ แล้วก็ถัก double crochet ลงช่องตรงนี้นะคะ นับจากที่เราเพิ่ม 1 ช่อง และก็ข้าม 2 โซ่ แล้วก็มาถักลงโซ่ที่ 3 ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะหลังจากที่เราได้โซ่ตามที่ต้องการแล้วนะคะ ให้เราบวกเพิ่มอีก 6 โซ่นะคะสำหรับ stitch นี้แล้วก็ช่องว่างนี้นะคะ แล้วก็ถัก double crochet ลงนับถอยหลังมานะคะ เป็นช่องที่ 9 เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ช่องที่ 9 ให้ถัก double crochet ลงมาตรงช่องนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ช่องตรงนี้อีก 1 ช่อง แล้วก็ถักโซ่ 2 เว้น 2 ก็ถัก double crochet ลงช่องที่ 3 ตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำย้อนกลับไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จุดสุดท้ายของแถวก็คือถัก double crochet ลงที่โซ่แรกที่เราเริ่มต้นไว้นะคะ ก็จบ 1 แถวนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเพิ่มอีก 1 แถวก็คือให้เพื่อนๆถักโซ่ทั้งหมด 5 โซ่นะคะ ก็คือ 3 โซ่แทน double crochet นะคะ 1 2 3 แล้วก็ทำเป็นช่องก็คือโซ่อีก 2 ก็คือทั้งหมด 5 โซ่นะคะสำหรับ turning chain คือการถักโซ่เพื่อเริ่มแถวใหม่นะคะ แล้วก็ถัก double crochet ลงช่องที่ 3 1 2 แล้วก็ 3 นะคะ ข้าม 2 โซ่ แล้วก็ลงช่องที่ 3 ให้ตรงกันอย่างนี้นะคะ ถักโซ่ 2 แล้วก็ข้าม 2 แล้วก็มาลงช่องนี้นะคะ อย่างนี้ การขึ้นแถวใหม่ก็คือทุกครั้งก็คือถักทั้งหมด 5 โซ่นะคะ แล้วก็ข้าม 2 โซ่ แล้วก็มาลง stitch ที่ 3 ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่นะคะเราถัก 15 โซ่นะคะให้เพื่อนๆลองวัดดูได้ความยาวที่ต้องการไหมนะคะ อันนี้เราถักทั้งหมด 15 โซ่แล้วนะคะ ได้ความยาวตามที่ต้องการ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถักเพิ่มนะคะ เป็นโซ่สุดท้ายสำหรับจบแถวนะคะ แล้วก็ถัก 3 โซ่นะคะสำหรับแทน 1 สติชนะคะ แล้วก็ถัก 2 โซ่ เพื่อว่าแทนตรงช่วงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถัก double crochet นะคะ ลงในโซ่ที่ 9 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ช่อง 1 ช่องแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือโซ่สุดท้ายของแถว นี่คือ turning chain นะคะ แทน double crochet นะคะ แล้วก็ทำ2โซ่สำหรับเป็นช่องนะคะ เพื่อนๆก็ถัก2โซ่นะคะ 1 2 แล้วก็เว้น2นะคะ แล้วก็ถัก double crochet ลงช่องที่3 อันนี้นะคะ 1 2 3 นี่นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทำจนจบเลยนะคะ ทำแบบเดิม แล้วก็ช่องสุดท้ายนะคะ อย่างนี้นะคะ จะเริ่มแถวใหม่นะคะ เราก็ถักโซ่ทั้งหมด 5 โซ่นะคะ 1 2 3 สำหรับแทน double crochet นะคะ แล้วก็ถัก 2 โซ่สำหรับเป็นช่องทำเป็นช่องนะคะ แล้วก็หมุนชิ้นงานนะคะ แล้วก็ทำ double crochet ลงที่ตรงกับ double crochet ของแถวก่อนหน้านะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมแหละแล้วก็ทำซ้ำจนจบแถวตรงนี้นะคะ สำหรับช่องสุดท้ายนะคะ ก็ให้เพื่อนๆทำลงโซ่ที่ 3 นะคะ ที่เราแทน double crochet ไปนะคะ 1 2 3 นี่นะคะ นี่นะคะ โซ่ที่ 1 โซ่ที่ 2 แล้วก็โซ่ที่ 3 นะคะ นี้นะคะ ก็จะได้ช่องตรงนี้ อันนี้ที่เรา mark เอาไว้ก็คือเป็นโซ่สุดท้ายของแถว แล้วเราถัก turning chain ขึ้นมาอีก 3 อันที่แทน double crochet นะคะ แล้วเราจะแทงเข็มไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ถักทั้งหมด 5 โซ่ 3 โซ่แทน double crochet 2 โซ่แทนช่องนี้นะคะ แล้วก็หมุนชิ้นงาน อย่างนี้นะคะ เวลาจบชิ้นงานตามที่ต้องการแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆถักโซ่ปิดงานอย่างนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีปัญหาอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะเดี๋ยวจะมาตอบค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย